อะแฮมอะแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของคุณบราวเซอร์กันนะครับผมคุณบราวเซอร์เนี่ยเอา ไอ ดี มาให้ยืมนะครับขอบคุณคุณบราวเซอร์มากๆนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวของน้องเกรอนธาตุมืดกันซึ่งเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งเลยนะครับผมใช้ได้เลยจริงๆนะครับผมลองเล่นมาลองไปสัมผัสมาก็รู้สึกว่าตัวนี้จริงๆเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะมันมีหน้าที่หรือตำแหน่งได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะให้มันเล่นเป็นตำแหน่งไหนนะครับผมอ่ะตัวของน้องเกรอนนะครับผมเป็น monster สาย เอช พี นะครับผมซึ่ง base stat ไม่แย่ speed ได้ เอ ที เค ได้แล้วก็ตัวของเลือดได้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมอ่ะทีนี้ skill ของน้องเกรอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงตรง passive นะครับดังนั้นผมอาจจะอธิบายในบางส่วนนะครับผมเพราะว่าเท่าที่ลองเล่นมามันไม่ได้มีความแตกต่างกันขนาดนั้นนะครับผมอ่ะแต่อธิบาย skill ที่หนึ่งก่อนครับ skill ที่หนึ่งครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวครับแล้วก็มีโอกาสหักดาบเนี่ยสอง turn นะครับผมตีเป้าเดี่ยวหักดาบได้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญคือตัวของน้องนะครับผมสามารถที่จะเป็นการตีแล้วก็เพิ่มระยะเวลาของ rebuff เพิ่มขึ้นได้ตัวอย่างเช่นหักดาบจากสอง turn กลายเป็นสาม turn buff เอ่อฉลับจากสอง turn กลายเป็นสาม turn อะไรแบบนี้เป็นการเพิ่มระยะเวลาของ rebuff เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกตัวนึงที่เก่งนะแค่ skill ที่หนึ่งก็สามารถเพิ่ม rebuff ได้แล้วนะครับผมถือว่าดีเลยนะครับผม skill ที่สองครับเป็นการตีหมู่ครับทุกคนเป็นการตีสองครั้งเป็นการตีหมู่ครับครั้งแรกจะเป็นการวางระเบิดครับครั้งที่สองครับจะทำให้เกิดเคสของการ stun นะครับผมอ่าก็มีสองครั้งนะครั้งแรกวางระเบิดครั้งที่สอง stun ได้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมาครับผมก็คือ skill ติดตัวครับผม skill ติดตัวเนี่ยจริงๆผมขออนุญาตสรุปให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกันนะครับผม skill ติดตัวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับประมาณว่าถ้าตัวของน้องเกรอนเนี่ยมันมี buff ฟ้าอยู่ในหัวนะครับผมสอง buff ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสาม buff ทุกคนแต่มันก็จะกลายเป็นสาม buff สาม buff อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมสอง สองมีสอง turn ก็จะกลายเป็นสาม turn อะไรแบบนี้ไม่ใช่สาม buff สิสอง turn ก็กลายเป็นสาม สาม turn นั่นเองครับเป็นการเหมือนกับการขยายระยะเวลาของเอ่อ buff ฟ้าบนหัวเรานั่นเองครับแค่ตัวเราเองนะไม่ใช่ของเพื่อนนะครับผมที่เนี้ยมันบอกว่าตัวของ skill น้องบอกว่าเมื่อโจมตีศัตรูความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าและนะครับผมและจะเป็นการไล่นะครับผมเหมือนคล้ายๆกับเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับผมทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะเหมือนกับเป็นการไล่เอฟเฟกต์ในที่เนี้ยมันเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการทำ damage dot ขึ้นไปไหมอันอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าเท่าที่ลองเล่นแล้วอะ damage มันไม่ได้ต่างกันมากนะครับทุกคน damage มันไม่ได้ต่างกันมากเหมือนเป็นการเติม damage dot dot หรือเปล่าอันนี้อันนี้ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมถ้าลองเล่นมารู้สึกแบบมันยังไม่มันยังไม่ค่อยแบบเห็นภาพความต่างมากสักเท่าไหร่นะครับผมก็เหมือนกับประมาณว่าทำ damage จากตัวของ debuff ได้นั่นแหละ debuff แดงยิ่งตีเอ่อยิ่งมี buff แดงเยอะก็ยิ่งตีแรงอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆ damage เบามากนะครับผมจริงๆนะครับผมแล้วก็คือมันจะเป็นการลด เอช พี ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ หากได้รับเอ่อ turn ทันทีหากได้รับ turn ต่อในกรณีที่เรามี buff buff ฟ้าเนี่ยสามอันขึ้นไปสมมติว่าเรามี buff ฟ้าสามอันขึ้นไปเนี่ยน้องจะเป็นการลดเลือดตัวเองลดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ลองมาก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้น แล้วก็มันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นด้วย ไม่ได้เห็นความต่างด้วยเพื่อนๆ skill สามมันเหมือนมีดีแค่ตัวของการขยายเอ่อ debuff เออมีการขยาย buff ฟ้านะครับผมแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย มันไม่ได้เป็นการ dot แรงขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะอันเท่าที่ลองมานะครับผมอ่ะตัวนี้จริงๆก็บอกก่อนว่าหา case study ยากมากนะครับผมแสงเออแบบ อาร์ ที เอ ก็หายาก ลองเล่นแล้วก็ไม่เจอความต่างในเรื่องของ damage มากสักเท่าไหร่นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมแล้วก็ lead lead เนี่ยเป็นการเพิ่มนะครับผม เอ ที เค นะครับผมเพิ่ม เอ ที เค ให้ธาตุมืดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยถือว่าตอบโจทย์เลย rune ที่แนะนำนะครับผมแนะนำเป็น Extra Turn แล้วก็เป็น Will นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะก็ status ก็จะประมาณนี้เลยทำ rune ยากมาก <laughs> ทำ rune ยากมากคือมันต้องแบบเป็นธีมธีม perfect stat หน่อยๆนะผมประมาณนี้ คืออย่างที่ผมพูดไปข้างต้นก่อนที่จะเริ่มคลิปคือ เราอยากให้น้องเนี่ยเล่นเป็นตำแหน่งแบบไหนตีแรงๆไหมแต่ว่าผมไม่ค่อยเชียร์ให้เป็นสายป่วนดีกว่า ก็คือวางระเบิด stun เอานะครับผมวางระเบิด stun เอาก็เน้นไปทางการทำ damage จากระเบิดซะมากกว่านะครับผมอ่ะอันนี้คุณตัวของคุณเบราว์เซอร์เนี่ยใส่เป็นตัวของ skill สองแม่นยำเพราะว่าเราต้องการแม่นยำในการวางระเบิดด้วยเนาะแล้วก็อาจจะเป็นอ่าตัวของธาตุเนี่ยเราอาจจะเป็นใส่ตัวของ damage ธาตุก็ได้นะผมเออ damage จากระเบิดก็ได้นะผมประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับผมระเบิดเราจะได้แรงๆนะผมหรือจะเป็นกันธาตุก็ได้นะกันธาตุน้ำอย่างเงี้ยที่เราเจอบ่อยๆก็ได้ครับผมนี่เห็นไหม damage จากระเบิดแบบนี้เป็นต้นนะผมสามารถใส่ได้นะผมแล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนแต่ผมแอบเชียร์ไปทาง damage จากระเบิดนะ damage จากระเบิดเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆนะครับ damage ระเบิด skill สองแม่นยำเฟี้ยวบอกเลยเฟี้ยวมากๆนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานแบบไหนกันบ้างนะผมอ่ะเดี๋ยวให้สาธิตใน content การฟาร์มดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมการฟาร์มคือใช้ได้อยู่นะครับผม damage มันไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบแย่เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าน้องใช้งานแบบไหน เอ ไอ ฉลาดมากดู stun ได้ครับวางระเบิดติดแถบได้ด้วยนะผมข้อดีของ skill สองคือ เวลาที่ตัวของน้องเองอะ skill สองไปแล้วเนี่ยแล้วศัตรูเกิด case stun เนี่ยมันเหมือนแทบจะเป็นการการันตีเลยว่าตัวนี้ตายแน่หรือแบบโดนตัวนี้โดนระเบิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆครับผมโดนระเบิดเสร็จปั๊บเนี่ย stun ด้วยพอได้ turn มาเนี่ยแทบจะระเบิดบนหัวแล้วเนี่ยประมาณนี้เลยครับผมคือดีมากนะแบบนี้ครับผมนี่ตีปื๊บสมสมมติว่าน้องได้ turn ปั๊บเนี่ยแล้วได้เล่น turn ต่ออีกทีทีนึงอ่ะคือระเบิดมันทำงานไปแล้วคือแตกไปแล้วอ่ะดูดิเห็นไหมปึ้มดูดิปึ๊บติด stun ด้วยแล้วก็โดน damage จากระเบิดตุยครับผมโอ้โหของแท้ damage จากระเบิดแรงนะผม สิบ เค ขนาดที่ไม่มี buff ดาบแล้วก็ เอ ที เค ไม่ได้แบบบึ้มบั้มซอมบี้ขนาดนั้นถือว่าแรงมากๆนะผมอ่ะทีนี้ผมมี case study ในเรื่องของอ่า content อาร์ ที เอ มาให้ดูนะครับผมเป็น content อาร์ ที เอ ดาวดาวแดงนะฮะทุกคนซึ่งหาตัวอย่างยากมากหาตัวอย่างยากมากนะผมการหยิบแมทที่เหมาะสมเนี่ยหายากมากๆจริงนะครับผมอาจจะให้ดูว่ามันหยิบมันเล่นยังไงบ้างนะผมอ่า พอเล่นออกไปทางธีมแบบ ซี ซี นิดๆนะแบบธีมซับซับ ซี ซี หน่อยๆนะผมก็คือแบบมีลบ buff ค่อนข้างเยอะนะครับผมมีลบ buff สองตัวนะครับแล้วก็มีการสร้างในเรื่องของ buff ฟ้าได้ด้วยอย่างตัว Oracle อย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะให้ดูครับผมปึ๊บสร้าง buff มาเห็นไหม buff ฟ้าน้องมีตั้งเยอะครับผมปกติชาวบ้านชาวช่องเนี่ยสองสามอันใช่ป่ะแต่น้องเนี่ยปาไปสี่ห้าอันเออปาไปสามสี่อ่ะสามสี่ turn อ่ะนานมากนะครับนี่วางระเบิดแล้วก็สามารถทำให้ stun แบบนี้ได้ด้วยครับเห็นไหม stun ชัวร์มากนะบอกก่อนนะ stun ชัวร์มากๆเลยครับทุกคน stun อย่างชัวร์นะผมจริง ใครที่แบบมีน้องอยู่ลองไปเล่นได้ครับผมเอามาเป็นตำแหน่งวางระเบิดได้ผมแนะนำ rune เป็น extra turn นะแอบเชียร์เป็น extra turn สักประมาณหนึ่งครับเห็นไหมมันสามารถเป็นการตีแล้วก็สร้างเออแบบเป็นการเพิ่มเออแบบตัวของ rebuff ฟ้าเออ rebuff แดงได้ด้วยเนี่ยผมเห็นไหม rebuff แดงตอนแรกสาม turn ใช่ไหมกลายเป็นสี่ turn อะไรแบบนี้เป็นต้นซึ่งดีมากนะผมบอกเลยถ้าแบบเจอพวก rebuff ใบไปแบบเนี้ย rebuff ใบหรือแบบเอ่อตัวของพวก buff พิษไปเนี่ยโอ้โหยันรูดบวชนะบอกเลย มาครับผมประมาณนั้นเก่งนะเก่งเก่งพอสมควรเลยตัวนี้เก่ง ก็เป็น monster อีกตัวหนึ่งที่แบบน่าน่าน่าเอามาเล่นนะครับน่าเอามาเล่นนะครับเป็นตัว ซี ซี ได้นะผมตัดจังหวะได้ rune ที่แนะนำนะครับผมในคอนเทนต์จริงๆผมแนะนำเป็น Extra Turn เลยนะ Extra Turn Build นะครับผมแต่ว่า Artifact กับ Rune อาจจะยากหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันต้องการหลาย stat แม่นยำก็ต้องการ speed ต้องการเลือดต้องการ เอ ที เค ต้องการนะครับผมซึ่งทำยากเหมือนกันแต่ Artifact ทำง่ายนิดนึงตรงที่ว่าโฟกัสไปทาง skill สองแม่นยำนะครับแล้วก็ตัวของ damage จากระเบิดนะครับผมประมาณนั้นละกันเนอะแต่ว่าเกมนี้ผมว่าเขาเล่นประมาทไปนิดนึงนะเพราะว่าเขาไม่ฆ่า Oracle นะครับผมเขาไม่ฆ่า Oracle ตัวของ Oracle แสงนะผมอ่ะปล่อยให้ตัวของน้องล่มได้ Extra Turn มาเรียกได้ว่าวุ่นวายกันสุดๆนะฮะมาดูกันอันนี้จะวางระเบิดต่อครับผมปืบปืบเห็นไหม stun ชัวร์มากทุกคน stun ชัวร์มากๆนะผมธาตุมืดคือเก่งเลยนะผมอ่ะชนะไปของแท้บอกเลยว่าของแท้จัดในเนี่ยครับผมในการเล่นในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ ผมหา case study ได้เคสเดียวจริงๆเพื่อนๆเสียดายมากๆนะผมอ่ะผมเป็นไงบ้างกันบ้างครับผมสำหรับตัวของน้องเกรอนธาตุมืดนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าอยากให้เอามาเคสหลายๆเคสอยู่เหมือนกันแต่ว่า monster ใน ไอ ดี มันต้อง support ด้วยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียจริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวของเกรอนมืดเก่งนะเก่งมากๆแต่ว่ามันไม่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นครับทุกคนดังนั้นอาจจะต้องมี monster ที่เฉพาะทางหน่อยนะครับผมอาจจะต้องมี monster เฉพาะทางประมาณหนึ่งนะครับผมอันนี้อาจจะหยิบเคสได้น้อยหน่อยต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าด้วยความที่เป็นแสงมืดหา case study ยากมากๆนะครับยากแบบยากเลยนะผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม see you next time นะจ๊ะแจ๊ะ